ผมอาจารย์ที่เอนะครับ ครั้งที่แล้ว อี พี ที่แล้วอ่ะหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปชนเขานะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องการเพิ่มมูลค่านี่มาสอง อี พี แล้วนะ เราคุยเรื่องเนี่ยมะขามป้อมกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ย้ำนะไม่เกี่ยวใดๆกับการเมืองทั้งสิ้นนะครับ เพราะเขาวางมือไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราดูกันต่อแล้วกันนะครับ เวลาเราแปรรูปมันมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญดูนะฮะ กลยุทธ์ในการเพิ่มมูลค่ามีอะไรบ้าง กลยุทธ์ข้อที่หนึ่งครับ เทคนิคการแปรรูปนะครับ และบรรจุภัณฑ์นะครับ พูดง่ายคือแต่งตัวใหม่ เปลี่ยนทรงใหม่นะครับ อันที่สองคือเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ให้มันหลากหลายขึ้น ดูจากรูปก็ได้เอาแซนด์วิชเนี่ยรูปตรงกลางเลยเห็นไหม จากแซนด์วิชขนมปังสองแผ่นประกบธรรมดาเนี่ยเพิ่มความหลากหลายเข้าไป มีไส้แฮม มีไส้ชีส มีไส้ผัก มีไส้ทูน่า อันนี้เขาเรียกว่าเพิ่มความหลากหลายเข้าไป ถ้ารูปแรกเนี่ยก็เพิ่มตัวบรรจุภัณฑ์ให้มันดูน่าสนใจ อันที่สามคือควบคุมคุณภาพและการรับรองครับ อันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรนะ มันต้องไปผ่านมาตรฐาน เพราะมาตรฐานเป็นตัวบอกว่าสินค้าเราผลิตออกมากี่ตัวมันจะเหมือนกัน และมาตรฐานทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่าสินค้านั้นมันน่าจะดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองว่าเป็นต้นทุนในการพัฒนามาตรฐาน ให้มองว่าเป็นการลงทุนเพื่อโอกาสในอนาคตนะครับ ไม่อย่างนั้นเราไปต่อไม่ได้นะครับ อันสุดท้ายคือควรจะมีการวิจัยตลาด และดูความต้องการของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอว่าเขาอยากจะได้สินค้าประเภทใด ขวามือรูปที่ผมให้มาเนี่ยเป็นไอศครีมผัก นะครับ ก็คือมีผักสดที่ลวก ผักลวกไม่โทษไม่ใช่ผักสด ผักลวกบางส่วนแล้วก็ผักสดบางส่วนนะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไอศครีม เวลากินเนี่ยถามว่าไม่อร่อยไหมเหมือนกินอาหารนกอ่ะ มันไม่อร่อยหรอกนะครับ แต่รู้สึกว่ามันตายช้าดี มันดีกับสุขภาพนะครับ อันเนี้ยก็เอามาขยี้ pain คนที่ซีเรียสเรื่องสุขภาพ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าคนที่เขาซีเรียสเรื่อง pain เนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างนะครับ ก่อนจะไปย้ำนะหน้าเนี้ยฉายมาหลาย อี พี มากนะครับ เวลาเราบอกว่าสินค้าเราเจ๋งสินค้าเราดีนะครับ อย่าคิดเอาเองว่าดีนะครับ แต่ให้เราดูด้วยว่าพิสูจน์ยังไงล่ะว่าดี การพิสูจน์มีสองทาง ทางที่หนึ่งหาคนมาพิสูจน์ เรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง บางครั้งเรียกอินฟลูเอนเซอร์ แต่แนะนำว่าถ้าจะใช้อินฟลูเอนเซอร์มาทำการตลาดให้ ควรจะให้เขาชิมก่อน ควรจะให้เขาได้ลองก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่อินไง อันที่สองคือหามาตรฐานหาใบ cert ต่างๆ มาพิสูจน์มายืนยันว่ามันดีจริงๆนะครับ มันกินแล้วมันโอเค มันใช้แล้วมันโอเคนะครับ อย่าไปคิดเองว่าของเราดี เพราะเราอ่ะมักจะลำเอียงไง เวลาเราทำสินค้าเราจะเชื่อมาตลอดว่าของเราดีเสมอ แต่ในความเป็นจริงลูกค้ารู้สึกยังไงเราไม่รู้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูผมให้นิยามสั้นๆ ให้ประเด็นสั้นๆ เวลาที่เราจะต้องนำเสนอความเจ๋งของสินค้าเราสมมุติง่ายๆ ท่านต้องต้องไปเจอ วี ไอ พี วี ไอ พี แวะมาหาที่บูธที่บ้านที่อะไรก็แล้วแต่ แล้วท่านจะต้องนำเสนอเนี่ยปัญหาใหญ่ๆของผู้ประกอบการที่เป็นทักษะหนึ่งที่ควรจะมีเลยก็คือการนำเสนอในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ ถ้าภาษาสตาร์ทอัพเราเรียกว่า pitch deck ก็คือการนำเสนอที่ขึ้นลิฟต์ชั้นหนึ่งและลิฟต์ระหว่างลิฟต์เนี่ยขึ้นไปชั้นสองเนี่ยท่านต้องนำเสนอสินค้าให้จบนะครับ หรือเดินบันไดจากชั้นหนึ่งมาชั้นสองเนี่ยท่านต้องสามารถอธิบายสินค้าท่านให้จบได้ แบบนี้เขาเรียกว่า pitch deck เราคุยสามประเด็นครับ อันที่หนึ่งเราขายอะไรอยู่นะครับ สินค้าเรามันเจ๋งยังไงนะ อันที่หนึ่งเลยนะ เพื่อกระชากเขาสนใจเราอันที่สองเนี่ยเราขายให้ใครครับสินค้าเราเหมาะกับใครใครควรจะใช้อันที่สามคือเหตุผลที่เขาต้องซื้อเราคือเราไปแก้ปัญหาอะไรให้เขาอันนี้เป็นสามนิยามหลักๆที่เรามักจะคุยกันเวลาที่เราเราคุยเรื่องสินค้าเราเนี่ยให้ให้เคลียร์สามประเด็นนี้ก่อนขายขายอะไรสินค้าเจ๋งยังไงนะขายให้ใครคือคนที่จำเป็นต้องซื้อและเขามีปัญหาอะไรเขาถึงต้องมาซื้อสินค้าเรานะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมคุณค่าของมูลค่าสินค้าที่เพิ่มขึ้น มันหมายถึงคุณค่าที่เรากำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้าที่มีความต้องการสินค้านั้นๆเพราะฉะนั้นนิยามสั้นๆคุณค่าที่เกิดกับลูกค้ามันเท่ากับสินค้าเราช่วยอะไรลูกค้าได้ สังเกตไหมการเข้าไปช่วยคือ pain point มันถูกแก้ไง ลองดูนะผมยกตัวอย่างสินค้ามาให้ห้าตัวเนี่ยสินค้าตัวที่หนึ่งพืชผักออร์แกนิกถามว่าช่วยแก้อะไรครับ ไฮไลท์สีเหลืองไว้นะช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของคนที่เขาซื้อไปกิน ตัวที่สองครับธัญพืชปลอดกลูเตนอันนี้ก็ฮิตระเบิดระเบ้อที่เมืองไทยนะครับช่วยอะไรครับช่วยแก้ปัญหาคนแพ้กลูเตนครับนะครับอันที่สามผลิตภัณฑ์เสริมวิตามินที่เติมเข้าไปทั้งหลายนะจะเป็นนมเป็นน้ำเป็น functional food ที่มันเป็น functional drink ที่มันเติมกินแล้วขาวอ่ะผมกินมาจะโหลนึงแล้ว น่าจะร้อยขวดแล้วด้วยไม่ใช่โหลแล้วมันยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับไม่รู้ต้องกินขนาดไหนนะมี Energy Booster ด้วยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพวกนี้ช่วยแก้อะไรครับแก้ปัญหาการขาดสารอาหาร ท่านไม่มีเวลาไปกินผลไม้เยอะๆไงท่านก็ไปซื้อน้ำผสมวิตามินมากิน ด้วยความเชื่อว่าวิตามินจะช่วยดีขึ้นแต่ลืมนึกไปว่าไฟเบอร์มันไม่มีนะครับมันควรจะมาจากเปลือกใยของอาหารมากกว่าแต่ก็แล้วแต่ความถนัดแต่มันไปช่วยแก้ปัญหาการขาดสารอาหารไงเราใจร้อนเราฉีดเข้าไปเลยเรากินเข้าไปเลยทันใจไวกว่าอันที่สี่โปรตีนจากพืช plant based protein นี่ก็ฮิตถล่มทลายกินแล้วรู้สึกว่าเราไม่ทำร้ายสัตว์เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับแต่จริงๆแล้วมันช่วยแก้ปัญหาหรือคลายความกังวลใจลูกค้าในเรื่องสุขภาพเพราะคนที่เขากินโปรตีนจากพืชเนี่ยหลักๆคือเขากินเนื้อแดงไม่ได้นะครับระบบเอนไซม์ในกระเพาะเขาอาจจะย่อยเนื้อแดงไม่ได้เขาก็เลยหนีไปกินโปรตีนจากพืชหรือเป็นกลุ่มมังสวิรัติที่ไม่อยากกินโปรตีนจากสัตว์สุดท้ายเนี่ย ปลายทางมันคือเรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับอันสุดท้ายชุดอาหารพร้อมรับประทานนะครับอันเนี้ยก็เป็นขวัญใจคนเมืองก็แล้วกันนะครับมาเป็น box set มาเป็นนู่นเป็นนี่นะครับถามว่ามันช่วยอะไรครับท่านทำอาหารสำเร็จรูปขายมันช่วยอะไรครับ มันช่วยแก้ปัญหาคนไม่มีเวลาถูกไหมและที่สำคัญนะอันนี้น่าสนใจ มันช่วยแก้ปัญหาคนที่เขาไม่มีทักษะการทำอาหารนะ ถ้าท่านไม่เคยกินอาหารที่กินเกือบไม่ได้ท่านจะไม่เข้าใจ นะครับอาหารบางอย่างหน้าตาสวยงามกินเข้าไปเนี่ยต้องใช้คำว่ากินกันตาย นะครับคือกินไม่ให้ตายอ่ะถามว่ารสชาติมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชุดอาหารพร้อมรับประทานถ้าท่านจะทำอาหารขายท่านต้องมั่นใจว่ากินได้เร็วได้ไวและรสชาติต้องดีนะครับเดี๋ยว อี พี หน้ามาดูกันว่าอันนี้เราดูฝั่งสินค้าไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูฝั่งลูกค้าจริงๆผมสอนเรื่องลูกค้าไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้แต่ อี พี เนี้ยจะมาย่อยให้ดูว่า ลูกค้าที่สนใจสินค้าประเภทอาหารประเภทเกษตรเนี่ยนะเขามี pain อะไรและเขาอยากจะได้อะไรนะครับแยกเป็น generation เลย อี พี หน้าพบกันครับ